สวัสดีค่ะ ค่ะ อ่า คลิปนี้นะคะเป็นรูปที่ถ่ายเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะคะ ที่ผ่านมาเนาะ ค่ะ ก็ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นทุเรียนประมาณ สาม ปีนะคะ ก็จะมีแซมต้นบ้างนะคะ อันนี้ก็คือเป็นต้นที่เรามองว่า เอ่อ ต้น ต้นเดิมเนาะมันไม่โตเราก็เลยซื้อต้นใหม่มาปลูกแทนเลยนะคะ ก็ ค่ะ รอบนี้นะคะ เราก็มีการซื้อทุเรียนมาประมาณ สิบ เข่งเล็กเนาะ ต้นประมาณเนี้ยค่ะ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนนะนะคะ ก็ซื้อมาแซมต้นที่เรามองว่ามันมีปัญหา ซึ่ง เอ่อ ถ้าเกิดเขาโตขึ้นมาเนาะ ก็อาจจะได้ผลผลิตไม่เต็มที่นะคะ เราก็เลยตัดสินใจซื้อมาแซมไว้ข้างๆเลยนะคะ ก็คือต้นเก่าตายก็ตายไป แต่ถ้าเกิดรอดก็ ก็ให้เขาอยู่ไปนะคะ ก็ดูจากสภาพใบของเขาอะนะคะ ตัวใบเขาเนี่ยมันก็คือจะมีปลายใบแห้งเหี่ยวเนาะ ซึ่งเราก็ไม่ทราบว่าเกิดจาก เอ่อ ให้น้ำเยอะไป ปุ๋ยเยอะ หรือว่าเกิดจากสภาพดินน่ะนะคะ หรือว่าเกิดจากรากเขา เราก็ยังไม่ได้ เอ่อ เอ่อ วิเคราะห์ลงไปขนาดนั้นนะคะ ค่ะ ก็อันนี้ต้นพวกนี้ก็เป็นต้น อ่า ปกติเนาะ ส่วนต้นไหนที่ ที่เล็กๆอะค่ะ เราก็จะเอามาแซมใหม่หมดเลยนะคะ ซึ่งต้นนี้นะคะ ปลูกมะละกอแซมมาใหม่สวยแล้วนะคะ แต่ว่าต้นเดิมเห็นไหมมีหนึ่ง สอง สาม สามต้นเดิมนะคะ ก็คือ ไม่โตไปไหนเลยค่ะ จะว่าเป็นที่ดินก็มะละกอก็สวยดีเนาะ มะละกอเพิ่งปลูกได้ประมาณ ห้าหก เดือนนะคะ ต้นเดิมไม่ไปไหนเลย ต้นที่สองก็ นี่นะคะ ต้นเดิมเนาะ ก็มีแตกยอดบ้างนะคะ แต่ไม่โต ส่วนต้นที่สองเนี่ยก็มาปลูกก็ไม่โตเหมือนกันนะคะ ก็โตได้ ได้เต็มที่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีเอาต้น อ่า อะไรเนี่ยเขาเรียกมังคุดเนาะ มังคุดตอนที่เอามาจากร้านก็สวยมากนะคะ พอมาปลูกก็ ก็ไม่สวยเหมือนเดิม เราก็ยังไม่ทราบนะคะ ก็เลยเอาต้นใหม่นะคะ มาลงเลย ค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เพิ่งปลูกไปนะคะ ยังไม่ได้เอาไม้ค้ำยันเนาะ ถ่ายคลิปก่อน ค่ะ ก็มาดูนะคะว่าอนาคตจะ สวยไหมนะคะ หรือว่าเป็นที่สภาพดินเราจะได้ค่อยๆแก้ไปเนาะ ค่ะ โน่นก็อีกต้นหนึ่งนะคะ ก็ปลูกไปเหมือนกัน ปลูกเสร็จก็ฝนก็ตกลงมาค่ะ ก็ฟ้าดิน เอ่ย ฟ้าฝนเนาะ เป็นใจอยู่ค่ะ ค่ะ หน้าฝนหญ้าก็จะยาวเร็วนิดนึงอะนะคะ อันนี้เพิ่งตัดเสร็จไป ตัดเสร็จเราก็เลยไปหาซื้อต้นพันธุ์มาเนาะ มาปลูกค่ะ อันนี้สภาพต้นปกตินะคะ ซึ่งเราก็วางแผนว่าปีนี้จะลองไว้ลูกดูนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะคะ อ่า ก็เล็งๆไว้ก็ประมาณ สิบถึงสิบห้า ต้นนี่แหละค่ะ ที่ต้นสมบูรณ์สมบูรณ์หน่อยนะคะ จ้ะ ก็ ค่ะ วันนี้ท้องฟ้าก็มืดครึ้มนะคะ ก็ฝนตกเราก็เดินเข้าบ้านไป ฝนหยุดตกเราก็ออกมาใหม่นะคะ ค่ะ การตัดแต่งกิ่งเราก็เพิ่งตัดแต่งกิ่งไป เอ่อ เมื่อกลางเดือนมาทางปลายนะ ค่อนๆประมาณสักวันที่ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบเอ็ด นี่แหละจำวันไม่ได้นะคะ พฤษภาค่ะ ก็อาจจะยังตัดแต่งกิ่งได้ไม่ดีเท่าไหร่นะคะ ก็ค่อยๆเรียนรู้ไป ค่ะ ก็การตัดแต่งกิ่งแล้วก็ตัดยอดก็คือการควบคุมทรงพุ่มนะคะ ไม่ให้มันสูงเกินไป แล้วก็เพื่อให้ เอ่อ ลำต้นเนี่ยค่ะ หรือกิ่งเขาเนี่ยใหญ่ขึ้นเนาะ ค่ะ เราก็ตัดเท่าที่เราถึงนะคะ เนื่องจากว่าอุปกรณ์เรา เอ่อ ไม่มีความพร้อมเนาะ ตรงยอดตรงที่เราเด็ดไม่ถึง เอ้ย ตัดแต่งกิ่งไม่ถึงเราก็ ก็ยังไม่ได้ขึ้นไปนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดปีนต้นเดี๋ยวกิ่งมันจะหักเอานะคะ ค่ะ ต้นนี้เราก็มองว่ามันสูงไปเนาะ เดี๋ยวคงต้องตัดกิ่งลงมาอีกหน่อยนึงนะคะ ค่ะ สภาพโดยรวมของสวนน่ะนะคะ หน้าฝนก็จะสดชื่นหน่อยเนาะ แต่ฟ้าไม่เปิดก็ อืม อีกทีนึง ค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็พาดูสวนเราคร่าวๆประมาณนี้เนาะ ค่ะ เอ่อ ก็มาดูสภาพบรรยากาศโดยรวมนะคะ วันนี้ฝนตกอย่างนี้เลยนะคะ ทั้งวันเลย ค่ะ ไปไหนไม่ได้เลยนะคะ รอแล้วรออีกนะคะ เอ่อ ค่ะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะ เราก็ขอจบ เอ่อ การชมสวนของเราเพียงเท่านี้นะคะ ไว้โอกาสหน้าเราจะมาอัปเดต อ่า สวนให้ชมใหม่อีกครั้งนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ